เราไม่ต้องไปขุดหลุมด้วยแรงของเรามากมายนะคะฝนได้ตกลงมาขณะนี้ก็กำลังไม้เพื่อให้เกิดความชุ่มชื่น เพื่อเสริมสมความสมดุลของระบบนิเวศธรรมชาติที่ว่างยังสามารถปลูกป่าได้อีกเยอะแยะมากมายถ้าปลูกไปแล้วต้นใหญ่แล้วขออย่างเดียวนะคะได้นะคะก็คงรับประทานโดยไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้นต้องขอขอบคุณทางส่วนราชการก็ดีทางบริษัทห้างร้านต่างๆก็ดีนะคะ
นายสมเจต จันทยับ
ใช่ โย ใช่ โย
นาย ปริยพล จังหวีครับ
ที่สิบสองมหาราชินีนะคะดิฉันก็คงต้องขอขอบคุณ สำหรับ ข้าราชการก็ดี
ขนุน
มีขนุนมีมะนาว
ครับของกว้างนะครับพี่
ชมพู่ ที่ไม่เดินทางมาโดยส่วนราชการก็ขอเชิญน้องๆนักเรียนครับเชิญเลยครับ
ต้นไม้นี่ครับ เชิญเลยครับ เชิญทุกท่าน
นะครับ พวกเรา ชาวเฉลียง ชาวครบุรีก็จะได้มีโอกาสได้เจ้าอยู่หัวในวาระที่ครบรอบ แปดสิบห้าพรรษา
และสมเด็จพระบรมราชินีนาถในโอกาสใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับที่ แต่เรามาร่วมกันในวันนี้
ต้นไม้ที่คอยดูดซับน้ำและดินให้มีความชุ่มชื้น ร่มเย็นเป็นสุขต่อไปนะครับนะครับเกี่ยวกับต้นไม้และก็น้ำ
ความเป็นห่วงเป็นใยของพระองค์ท่าน นะครับทั้งสองคนก็อยู่ อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เชิญครับท่านอนุวัฒน์พิมราชนะครับตรงนี้ อีกสองปีมาดูครับมาดูผลงานของท่านที่ท่านเปิด นะครับ
ท่านรองนายกนะครับหลายท่านปลูกแล้วนะครับท่านนำคูปองมารับต้นไม้ รับน้ำตาลและก็
ต้องขอขอบคุณโรงงานอุตสาหกรรมโคราชจำกัดครับ ที่มอบน้ำตาล สองพันห้าร้อย กิโล นะครับมอบให้กับพี่น้องที่มาร่วมงานที่สี่วันสุวรรณชวี เส้นหมี่คุณภาพอร่อย ยี่ห้อดีรสเด็ด
ยี่ห้อเอราวัณ
ครับเป็นยี่ห้อของเอราวัณ
ครับสวยงาม